สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ผมกัสโปซิ่งอีซุนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเราคือ Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะครับ ตัวนี้มีสีพิเศษเพิ่มมาคือสีขาวมุกนะครับ เป็นสีที่ลูกค้าเนี่ยเฝ้ารอคอยเลย เพราะว่า Mu-X ตอนแรกที่เปิดตัวมาในรุ่น Active นะครับ จะมีแค่สีบรอนซ์นะครับ แต่ตอนนี้ทางบริษัทได้ปรับปรุงสีเพิ่มขึ้นมาอีกสีหนึ่งคือสีขาวมุกนะครับผม สีขาวมุกราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีขาวมุกเนี่ย ที่จะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมก็คือเพิ่มเติมที่สีขาวมุก แล้วก็ภายนอกภายในเนี่ยก็คือจะเหมือนกับตัว Active ทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ที่จะ พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมกันว่าโปรโมชั่นพิเศษของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกจะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ แท้ตรงรุ่นเลย สองนะครับ เบาะหนัง เบาะหนังหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับ ภายในรถนะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีเหมือนตัวท็อป หรืออยากได้สีออกแบบดำๆดุๆหน่อย สีน้ำตาล สีอะไรเงี้ย สามารถเลือกสีได้นะครับ สีมีหลากหลายเลย ในส่วนของเบาะหนังนะครับ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือจอกลางนะครับ เป็นจอระบบ Android นะครับผม สามารถดูหนังดู YouTube เปิดเพลงฟังเพลงได้นะครับ พร้อมมาด้วยกล้องมองหลังนะครับผม ในการที่ลูกค้าจะถอยหลังจอดตัว Active เนี่ย เขาไม่ได้มีกล้องมาให้นะ แต่อันเนี้ยเป็นออปชันที่ผมเนี่ยใส่เพิ่มให้ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยในส่วนนี้ ลูกค้าอยากได้ลายไหนหรือว่า แบบไหนทักมาหาผมได้ ชุดโปรโมชั่นทั้งหมดที่ผมพูดไปนี่ ทั้งหมดลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ครบชุดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอก เบาะหนัง จอ Android กล้องถอยหลัง ล้อแม็กนะครับ ครบชุดเลย จบตามนี้ใช้เงินออกรถแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทแค่นี้เองนะครับผม โปรโมชั่นสำหรับ เดือนนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมกัสโปซิ่งอีซุซุนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง สอง แปด สาม แปด นะครับ หรือเพจ Facebook นะครับ อีซูซุอยุธยา กัสโปซิ่งอีซุซุนะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆ แต่งหล่อๆ คันอื่น เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ลูกค้าได้ชมกันใหม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags, you take a trip and don't Relax, you hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up, it's time to break up with the life you made up. It's time to trade up, live the life you want now, a life you don't doubt. I could give a fuck how, just figure it out. Wake up, wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. Yeah.